อย่าไปหวังอะไรในโลกนี้มากหรือว่าความสมบูรณ์อะไรในโลกนี้มันไม่มีหรอกนะ โยมบางทีมีเงินก็ไม่มียศพวกมียศไม่มีเงิน มีเงินมียศแต่ป่วย ใช่ไหม มันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอกใช่ไหม มีเงินมียศแต่ป่วยก็หมดค่าเลย หมดราคาอีกใช่ไหมไม่มีความสุขละใช่ไหม มีพร้อมทุกอย่างแต่แก่แต่เจ็บ และกำลังจะตายกำลังจะเสียทุกอย่างไป โอ้ เสียดายไหมเสียดายอีก ถ้าไม่มีสรณะไม่มีที่พึ่งเนี่ยมีความทุกข์ทั้งนั้นน่ะ พระเจ้าจักรพรรดิยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานปริวิสัยเลย พระเจ้าจักรพรรดิที่บรรลุก็มี ใช่ไหม พระเจ้าจักรพรรดิที่ กายแตกทำลายแล้วไปนรกกำเนิดฌานปริวิสัยก็มี โยมจะเดินชีวิตแบบไหนอะ เราเลือกได้แล้วนะ แล้ว <coughs> เราก็อยู่ในภพที่เร่งความเพียรได้ ว่าจะไปทางไหนให้สุดๆเลยอย่างเงี้ย เอามรรคผลนิพพานเลย เราทำได้ทั้งนั้นไง อยู่ที่หนึ่งเรามีความรู้ไหมตอนนี้เรามีความรู้แล้ว พอรู้แล้ว ทีนี้เรื่องของความเพียรละ ความเพียรเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาละ คอยเห็นการเกิดดับเรื่อยๆไหม คอยทำจิตให้ตั้งมั่นเรื่อยๆไหมอย่างเงี้ย